สวัสดีวันหวยออกนะครับ วันนี้ผมมีงานมานำเสนออีกหนึ่งเล่มนะครับ เป็นชุด พร้อมลุยนะครับ เข้าป่า เป็นแบบแพ็คคู่นะครับ พร้อมที่เหน็บเข็มขัดนะครับเล่มนี้ แล้วก็เล่มเล็ก เล่มเล็กจะเป็นเหล็กตะไบนะครับ ด้ามเขานะครับ งานซอยนะครับเล่มเล็ก เล่มใหญ่ก็จะเป็น โบวี่นะครับ โบวี่ใบ 11 นิ้ว ด้ามขัดแกะแบบกันลื่นนะครับ สันประมาณ 6 มิลนะครับ เดี๋ยวเรามาเทสกับ เป็นเหล็กแหนบนะครับ เปิดคมบางนะฮะ มาเทสลำไผ่เหมือนเดิมครับ เราจะมาลองดูกันว่าคมบางๆจะ ฟันลำไผ่แห้งๆหนาๆได้ไหมนะ ข้อดีของมีดคมบางนะครับกินลึก ไม่มีบิ่นไม่มียู่นะครับ เดี๋ยวมาลองเทสกรีดกระดาษอีกรอบนะว่าจะยัง หวานอยู่ไหม ยังคมหวานเหมือนเดิมนะครับ เล่มนี้ พร้อมซองที่เหน็บเข็มขัด พร้อมเหล็ก เล่มเล็กนะครับเหล็กตะไบสำหรับซอยนะ เปิดราคาที่ 1,600 บาทนะครับรวมส่ง ท่านใดสนใจก็ สอบถามได้นะครับมีชุดเดียวนะครับชุด เข้าป่า เซ็ตพร้อมใช้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ